สวัสดีค่ะ สุนันท์ป้องดีค่ะ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศการทำคลิปจากคลิปเพลงมาเป็นคลิปพูดอีกหนึ่งคลิปนะคะ คลิปนี้ก่อนอื่นก่อนจะพูดถึงเรื่องราวที่จะนำมาพูดในคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะกราบขอบพระคุณสำหรับผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามเป็นกำลังแรงใจให้คอยติชม คอยกดไลค์คอยเขียนคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจอย่างมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะวันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องช่องแล้วก็เรื่องเพลงนะคะ เนื่องจากว่าช่องนี้จะเน้นการทำเพลงที่แต่งเองแล้วก็มีเพลงคนอื่นแต่งบ้างนะคะ ก็ช่องก็จะเน้นไม่อยากจะไปติดลิขสิทธิ์กับช่องอื่นกับของคนอื่นนะคะ ก็จะแต่งเพลง จะทำเพลงที่แต่งเองมาทำลงนะคะ ก็ขอขอบคุณหลายๆท่านที่ติดตามรับฟังกันมาตลอดถึงแม้ว่าบางเพลงอาจจะไม่ดีโดยเฉพาะเพลงที่ตัวเองร้องนะคะ ก็อาจจะมีร้องผิดร้องเพี้ยนบ้าง ก็ถือว่าทำไปเพื่อความบันเทิงและการมีใจรักนะคะ ก็ทำไปผิดพลาดมีข้อติชมก็ขอน้อมรับทุกคอมเมนต์ทุกการติชม การติเตียน การตำหนิและการชี้แนะมานะคะ ก็อาจจะมีบางคนสงสัยหรืออยากจะถามนะคะว่าการแต่งเพลง การทำเพลงแต่งเองมาลงในช่องเนี้ยน่าจะดีนะ คงจะไม่มีปัญหาเรื่องการไปติดลิขสิทธิ์อะไรกับเพลงใคร อันนี้ก็แน่นอนอยู่นะคะ ถ้าเพลงเราไม่ไปซ้ำกับเพลงของใคร ก็ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าก็การแต่งเพลงนี้มันก็ประกอบด้วยเครื่องดนตรีนะคะ เสียงดนตรี เนื้อร้องทำนองเมโลดี้ต่างๆ บางครั้งก็มีเหมือนกันนะคะ ที่ไปติดกับลิขสิทธิ์ของคนอื่น ซึ่งทุกวันนี้ก็มีนักดนตรีเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย มีแอปทำดนตรี เรียบเรียงดนตรีนะคะ ซึ่งมันก็มีโอกาสอย่างมากๆที่ทำนองเมโลดี้จะไปซ้ำกับคนอื่น ซึ่งเขามีลิขสิทธิ์มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ก็ช่องนี้ก็เคยเจอนะคะ ดนตรีที่ทำมาก็มีบ้างสองเพลงนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ไปติดลิขสิทธิ์ ก็ เป็น ดนตรีที่น้าแอดนะคะเรียบเรียงให้ก็มีไปติดลิขสิทธิ์อยู่2เพลงซึ่งตัวเองก็ยอมรับว่า ทำนองไปซ้ำคนอื่นจริงๆเพราะตัวเองเป็นคนบอกน้าแอดว่าอยากได้ดนตรีแบบนี้แบบนี้นะซึ่งทำไปมันก็ ไปซ้ำไปติด กับของคนอื่น ก็หลีกเลี่ยงบางอันเราก็ ปิด สถานะเป็นส่วนตัวนะคะ หรือไม่ก็บางอันก็ลบออกไปเลยค่ะ แต่ก็มีเพลงล่าสุดนะคะเพลงเธอมีหลายตัวเลือกซึ่ง ก่อนหน้านี้ น้องทอมต็อกนะคะเขา รับหน้าที่ไปเรียบเรียงร้องแล้วก็ถ่ายทำ MV ให้แต่ปรากฏว่าพอถ่ายทำออกมาแล้ว ทำเสร็จออกมาแล้ว กลายเป็นไปติดลิขสิทธิ์ของคนอื่นนะคะ ก็ มีการแก้ไขดนตรีอยู่หลายครั้งหลายรอบเลย <laughs> ก็ทั้งให้น้องทอมต๊อกเขา ไปแก้ไขเขาก็เปลี่ยนเครื่องดนตรี ทุกเครื่องก็ยังติดลิขสิทธิ์แล้วก็ให้น้องปาช่วยเอาดนตรีชิ้นอื่นมาใส่ให้ด้วยก็ยังติดอยู่ แล้วก็จนสุดท้ายน้องทอมต๊อกเขาก็บอกว่า เขาไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วเขาทำไม่ได้แล้ว ก็เลย ให้น้องปาลองมาทำใหม่ซึ่งน้องปา เธอก็เป็นคนมีความสามารถอยู่นะคะยิ่งยอมรับน้องเขาเลยค่ะ น้องเขาก็ ปรับเมโลดี้ให้มัน ช้าลงนะคะ ปรับทำนองให้มันช้าลง ก็ปรากฏว่าพอน้องทำเสร็จก็เอาคลิปซึ่งก็เพิ่งลงไปนะคะเพิ่งลงไป เป็น คลิปที่ ก่อนร้องจริงนะคะที่น้องทำส่งมาให้ก็ลองเอามาทำลงดูปรากฏว่าไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ แต่ก็มี เอา เพลง แล้วก็ดนตรีที่น้องปาเรียบเรียงนะคะมาลองตัดต่อใส่กับของน้องทอมต๊อกดูซึ่ง ก็ ของน้องทอมต๊อกนี่เขา ทำ MV มาแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะติดลิขสิทธิ์ตั้งแต่ท่อนฮุกนะคะตั้งแต่ท่อนฮุกคือนาทีที่ 1.47 นาทียาวไปจนถึงนาทีที่ 3.5 นาทีนะคะซึ่ง พอมาถึงช่วงท่อนฮุกก็ลองตัด เสียงของน้องตัดเสียงร้องและดนตรีของน้องทอมต๊อกออกดูแล้วก็ เอาของน้องปาที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ใส่ดนตรีอะไรเสร็จแล้วร้องเสร็จแล้ว ลองเอามาตัดต่อ <laughs> ประยุกต์ดู ก็ยาวไปจนถึงโน้นละค่ะท้ายเพลงเลยสุดท้ายเพลง บรรทัดท้ายเพลงนะคะที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ก็คือนาทีที่ 3.5 นาทีก็ไม่ติดก็ลองดัดแปลงตัดต่อใส่ดู บางคนก็บอกทำอะไรแปลกๆ ก็ยอมรับนะคะว่าตัวเองทำอะไรแปลกๆก็ลองตัดดูเอาเสียงร้องและดนตรีที่น้องปาทำมาใส่ดูเป็นท่อนๆๆๆไปจนถึงโน่นละค่ะท้ายเพลงก็ปรากฏว่าเอามาลงดูก็ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะหลายคนก็อาจจะมีคำถามว่าถ้าติดลิขสิทธิ์แล้วจะแก้ไขได้ไหมหรือว่าเราจะปล่อยให้มันติดลิขสิทธิ์ได้ไหมก็ปล่อยได้นะคะพอเราลงคลิปไปแล้วนะคะ ทาง YouTube เขาจะมีอีเมล มีข้อความแจ้งเตือนเรามานะคะว่าเพลงที่เราทำลงไปเนี่ยมันไปติดลิขสิทธิ์ของใครของใครเขาจะมีอีเมลแจ้งมาแล้วเขาก็จะมีการบอกว่าการที่เราไปติดลิขสิทธิ์ของคนอื่นเนี่ยมันไม่มีบทลงโทษถึงขั้นปิดช่องนะแต่ว่าเมื่อเราเปิดสร้างรายได้ได้เราจะต้องแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์นั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากแบ่งรายได้หรือว่าเราไม่อยากให้ช่องของเราไปเกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์ของคนอื่นหรือว่าไม่อยากให้คนอื่นมาเกี่ยวข้องกับช่องของเราซึ่งมันอาจจะเสี่ยงมีปัญหาในภายหลังจะมีทางแก้ไหมก็มีนะคะก็มี YouTube เขาก็มีที่ให้เราเลือกการโต้แย้งหรือว่าการโต้แย้งตอบกับเจ้าของลิขสิทธิ์อันนี้ในกรณีที่เป็นผลงานที่เราทำเองกับมือเรามีเอกสารมีหลักฐานเพียงพอในการที่เราจะโต้แย้งนะคะว่าเนี่ยเป็นผลงานที่เราสร้างขึ้นมาเองกับมือจริงๆเราไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใครไม่ได้ไปก๊อปใครมาอันนี้ก็ทำได้นะคะซึ่งในกรณีนี้น้องทอมต๊อกก็แนะนำให้สุนันท์นะคะไปทำการโต้แย้งดูแต่ส่วนตัวก็คิดว่าคงไม่ทำเพราะว่ามันไม่ได้เป็นผลงานที่ตัวเองสร้างทำขึ้นมาซึ่งตัวเองแค่แต่งเพลงแล้วก็ให้เขาทำดนตรีให้ ถ้าเราจะไปโต้แย้งตอบโต้ ตอบกลับเขา เพื่อที่ เราจะได้ลิขสิทธิ์ของเราเป็นของเราคืนมาเนี่ย เราก็ไม่มี เอกสารไม่มีหลักฐานอะไรเพียงพอที่จะไปทำการโต้แย้งเพราะว่าเราได้รับแต่ลิงก์ เพลงลิงก์ MV ที่ น้องทอมต๊อกทำส่งมาให้แค่นั้นก็ไม่มี หลักฐานอะไรเพียงพอจะไปโต้แย้ง และถ้าเกิดโต้แย้งไม่ได้มีทางอื่นไหมที่จะแก้ไข เพราะว่าเราก็ยังยืนยันว่าเราก็อยากจะลงคลิปนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมก็มีนะคะ YouTube ก็มีอีกหนึ่งช่องทาง ให้เราเหมือนกัน พอเขาแจ้งเตือนเรามานะคะเขาก็จะมีช่องทางให้เราเลือก เราก็กดเข้าไป นะคะว่า เราจะโต้แย้งตอบกลับหรือว่าเราจะปล่อยคลิปนี้ วิดีโอ นี้เอาไว้โดยการ เมื่อมีรายได้ก็อาจจะต้องแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะอนุญาตให้ YouTube ทำการตัดต่อ คลิปวิดีโอคลิปเพลงของเราที่ลงนะคะว่าส่วนไหนที่มันติดลิขสิทธิ์ของคนอื่นนะ เราให้ YouTube เขา ทำการตัดต่อวิดีโอนั้นให้เราเลยอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำได้นะคะ YouTube เขาก็ จะตัด เสียงช่วงที่ติดลิขสิทธิ์ของคนอื่นนั้นออกไปนะคะซึ่ง ในคลิปที่ให้ YouTube เขาตัดเขาก็จะตัดออกไปตั้งแต่นาทีที่ 1.7 1.47 นาทีไปจนถึง นาทีที่ 3.51 นาทีเสียงร้องช่วงนั้นก็จะหายแต่ว่าก็ดูวิดีโอแบบเงียบๆนะคะ ก็มีเรื่องราวเอามาเล่าให้สู่ฟังก็ ประมาณนี้นะคะเกี่ยวกับการที่เราทำแล้วไปติดลิขสิทธิ์ของคนอื่นการแต่งเพลงเองทำเอง บางครั้ง มันก็หนีไม่พ้นการติดลิขสิทธิ์ของคนอื่นนะคะเพราะว่าเพลงเนี่ยมันก็ต้องประกอบด้วย เมโลดี้ ทำนองจังหวะ ซึ่งก็อาจจะไปติดกับคนอื่นซึ่งทุกวันนี้เราก็จะเห็นว่าตลาดดนตรี การทำเพลงทำค่ายเพลงการทำดนตรีเนี่ย เกิดขึ้นเยอะจริงๆนะคะ สุดท้ายนี้แล้วก็มีเรื่อง ราวมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้เท่านี้แหละค่ะก็คิดว่าจะทำคลิป พูดอีกอยู่นะคะก็ จะพูดในเรื่องการ บันทึกเสียงการทำเพลงเมื่อเราแต่งเพลงเราทำเพลงได้แล้วเราจะบันทึกเสียงยังไงเราจะอัดเสียงยังไงจำเป็นต้องไปห้องอัดไหมหรือว่า สามารถอัดเองได้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำ จะทำคลิป หน้าแล้วมาพูด ให้ฟังแบ่งปันเป็นความรู้ให้กับ บางท่านหรือว่าอาจจะหลายๆท่านที่สนใจ เรื่องราวการทำเพลงแต่งเพลงการบันทึกเสียงอัดเสียงนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิป นี้นะคะและขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง มายาวนานนะคะ ก็มีหลายท่านติดตามกันมาเป็นปีแล้วนะคะก็ขอขอบคุณมากๆค่ะและขอขอบคุณสำหรับผู้ที่มาติดตามมารับฟังใหม่ๆขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจมากๆค่ะขอขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ